เอาละสวัสดีครับผมชื่อการเซเวชั่นอยู่เกมชื่อว่า The Witch's House นะผมเป็นเกมที่หลายๆคนน่าจะหลายๆคน cast กันมาแล้วแต่ว่า เราหยิบเกมเก่ามา cast เนื่องจากว่าเราไปเจอ นิยายเล่มหนึ่งแล้วผมเผลอไปอ่านจนจบนะผมเรียกได้ว่า มันทำให้ผมเกิดแรงกระตุ้นที่อยากจะเล่นเกมนี้นะผมฉะนั้นแล้วเราไปเริ่มกันเลยเกมชื่อว่า The Witch's House นะผมหรือเกมที่แปลไทยว่าบ้านแม่มดนะผม เริ่มกันเลย มาเริ่มสิเฮ้ยฮัลโหลโอ้โหลืมกดไอ้นั่น รันหน้าจอเกม โอเคเริ่มแรกมาเราจะเป็นผู้หญิงผมสีเหลืองคนนึงนะผมพร้อมกับชุดสีขาวนะ ใช่ไหม ใช่แล้วแหละ ใครก็คุมแบบนี้ใช่ไหมไงต่อวะ Z Z ไม่เกี่ยว C ไม่ใช่ X เราชื่อวีโอล่านะผม วีโอล่า อายุ13นะผมมีเลือดด้วยอันนี้เป็นจดหมายนี้อ่าน ถ้าเกิดเธอมีความคิดที่จะไปที่บ้านอยู่ให้ห่างจากป่านะผมแล้วก็หวังว่าจะเจอกันที่บ้านอีกครั้งนะผมจากพ่อครับ หมายความว่าไง ไปที่บ้านเหรอ มันมีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้ครับ ไปบ้านไหนวะงง ข้างบนเป็นบ้านถ้าผมข้างล่างคือออกจากป่าครับ อันนี้ก็อยู่ในป่าใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะผม เฮ้ยวิ่งได้กดชิปค้างโอเค อันนี้เจ้าเหมียวนะผม เธอจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม มนุษย์ไม่ควรจะออกจากที่นี่มันอันตราย ออกไปไหนหมายถึงออกจากป่าเหรอ ใช่ไหม อันนี้คือทางออกจากป่าลองดูครับ อ้าว ทางนี้ถูกบล็อกไปด้วยกุหลาบนะผมเต็มไปด้วยกุหลาบไปไม่ได้เว้ย อ้าวอันนี้คือ เจอบางอย่างนะผม เป็น มีสนิมแล้วก็คมฮะ ไม่ใช่ดิเรียกว่าเป็นไงเก่าสิ เป็นมีดสั้นใช่ไหม อ๋อ using item movement อ๋อนี้มีบอก movement นิดนึง ก็ไอเทมนี้ จะไม่ใช้อัตโนมัตินะผม ถ้ายืนหน้า object ที่ต้องการแล้วก็กดใช้ไอเทมจากหน้าเมนูครับผม โอเคไม่มีคำถามแล้วไป อันนี้สมมติว่าผมจะตัดอันนี้ผมตัดได้ไหมใช้อันนี้ อุ๊ยไม่ได้ ตัดไม่ออกครับ ว้าว แมวหายอ่ะ มันแค่ตอไม้นะผม มีขนอยู่อ้าว เส้นทางนี้บล็อกด้วยกุหลาบผมว่าอันนี้ตัดได้ชัวร์เลย ไหนตัดสิ โอเค เสียงตัดนี่แบบเลวร้ายมาก เอ้ามีดแตก โอเคไม่เป็นไรครับ เกมนี้มีคนเตือนผมว่าอย่าสำรวจอะไรมั่วซั่วนะผม มีอะไรเหรอ เส้นทางบล็อกด้วยกุหลาบอย่างนั้นเหรอ อุ้ย จะเข้าไปหรือเปล่า อาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะเพราะยังไงเธอก็ออกจากที่ไม่ได้อยู่แล้ว จ้ะเซฟเลยจ้ะ งั้นเข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ โอ้โห ไม่มีทางให้ไปเลยครับ อุ้ย มันมีรอยเลือดอ่ะ เฮ้ย ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โดนผนังเบียดตายอ่ะ เข้าใหม่ๆผมว่าน่าจะเหยียบกองเลือดไม่ได้แน่ๆนี่ไงครับได้แล้ว มาที่ห้องของฉันสิ วัดดา เอ้า ทางเปลี่ยนด้วยว่ะ โย่ เจ้าแมวดำได้กล่าวไว้นะผม ฉันจะไปกับเธอเพื่อฉันจะได้หัวเราะอะไรอย่างงี้ หรือว่าเพื่อเธอหัวเราะก็แน่วะผมไม่แน่ใจ บังเอิญที่ คุณออกมาจากงงผมแปลแล้วผมงง ผมไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรนะผม ทางนี้มีอะไรบ้าง มีประตูเอาล็อก อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะตู้ที่เก่านะผมไม่มีอะไรอยู่ข้างในฮะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงาน อันนี้เป็นกรรไกรหยิบได้เอาหยิบ แล้วไงอ่ะ ไปไหนต่อดี เดินขวาแล้วกันครับ อันนี้คือ อุ๊ย ทำไมมันแลดูน่ากลัววะ มันมีหมีอยู่ในตะกร้านะ เป็นหมีตัวใหญ่อยู่ในตะกร้านะผมเหมือนจะมีช่องว่างเล็กน้อย ให้ใส่อะไร โอ๊ยตกใจว่ะ เกลียดเสียงอะ นาฬิกา Witch Diary นะผมเป็นบันทึกของแม่มดครับอ่าน ฉันป่วยก็เลยไม่มีใครเล่นกับฉันเลย พ่อและแม่ก็ไม่รักฉัน มีแค่นี้เหรอ มีหมีอยู่ในกองนี้ครับอ้าวหยิบได้เหรอหยิบ ได้รับ teddy bear อุ๊ย อันนี้ตู้อะไรอะ เปิดเมื่อบ้านกลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้ว แสดงว่าตอนนี้ไม่ปกติใช่ไหม โอเค ไหนดูซิ เอาหมีมาใส่ได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวผมขอ save ก่อนได้ไหม ผมกลัวมากเลยผมกลัวจะแบบโดนแดกเหมียว save หน่อย ไป น่าจะเป็นเอาหมีมาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ไม่ได้ว่ะ เอ๊ะหรือว่า มี teddy bear ทำอะไรไม่ได้ โหลดได้อย่างเดียว หรือว่ากรรไกรเมื่อกี้วะ ถ้าเกิดนึกถึงเรื่องอะไรอย่างเอ้ยหรือว่าทางเปิดแล้ว ไม่เปิดครับ ผมว่ากรรไกรนี่แหละ อ่ะ take หยิบมา อ๋อ ตัดหมีได้ ตัดตุ๊กตาหมีออกครับผม เป็นเนื้อในของตุ๊กตาหมีครับ อุ้ยทำไมเลือดออกด้วยอ่ะ นี่กูตัดตุ๊กตาหมีจริงๆวะเนี่ย ทำไมมันมีเลือดด้วยวะ อุ้ยจะ ไม่เอา อุ้ยไฟดับ ไม่เอาแล้ว save ก่อน อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ให้เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ตัวมันกระตุกเองครับ ผมไม่ตกใจเลย โอ้ยบ้าเอ้ย jump scare น่ากลัวชิบหาย อ่ะ ต้องกดใส่เองครับ ลืม วางลงในตะกร้า วางหมีลงในตะกร้าครับผม มีเสียงบางอย่าง unlock นะผม ห้องข้างๆ อุ้ยจะ เฮ้ย ทำไมตุ๊กตาหมี อย่าบอกนะว่าหมีมีชีวิตอะแล้วเราไปผ่ามันออกมาพอดี เฮ้ย เฮ้ย แม่ย้อย แม่ชะมดยศย้อย สยอง เอาใหม่เอาใหม่ ยังตั้งสติได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นหลอน โอเคครับ มีสัญญาณปลดล็อกครับ มาเมื่อกี้หมีใช่ไหม มาเลย มาเลย ดิฟดิฟดิฟเลย มาแล้ว ทางไหนไม่รู้ บอกเลยยาก เล่นกับพี่อะยาก หมีเมื่อกี้มึงไปทำอะไรมา ทำไมพ่อมึงออกมาล่ะ ไม่มาใช่ไหม save ครับ save save ไม่มานะ อุ๊ย ส่วนเนื้อนะผมของหมีตกมาจากไอ้นี่ หยิบครับ เอาไปด้วย ประตูเปิดแล้ว เฮ้ เอ้าเลื่อนได้ด้วย อันนี้เขามองข้างในไหมใครจะไปมอง ถ้ามองต้องมุดตัวเข้าไปครับ ไม่เอาแน่ๆเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อาหารเหรอ เป็นซุปนะผมที่มีไม่ใช่ดิจานข้างล่างเป็นหัวกะโหลกครับเฮ้ยนี่มันมีอะไรจดหมายได้ด้วย พิษเหรอ อุ๊ย เอาประตูเปิดเองอัตโนมัติ เขาวงกตเงี้ยเหรอเนี่ยใช่เขาวงกต save แล้วไม่กลัวแล้วมุดเลยดีกว่าอยากลองมุดมุดเลย ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน ว้านึกว่าจะเจอ jump scare โอ้ย ตกใจ หาครัวไม่ว่าง เล่นไอแฮนนี่แปลว่าอะไรยืมมือหรืออะไรวะ กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ครับ เฮ้ย มีดทำงานเองอะ มีบางอย่างหายตัวอยู่คุยไหมคุย ฉันไม่ว่างฉันกำลังยุ่ง ยื่นมือไปโอ้ขอบคุณนะ เงานั่น ยืมมือเราไปทำครับ เอ้าเฮ้ย มือ นี่อะไรฉันต้องการ โอ้โห เอามือไปกินเฉยเลยเว้ยเฮ้ย แม่ใครจะไปรู้เรา ไอ้บ้าว่าจะเอามือไปกินอย่างนี้ ขอคุยหน่อย ไม่ว่างเหรอไม่ว่างไม่ช่วยไปยุ่งกับฉัน เต็มไปด้วยจานชามแก้วแล้วก็เครื่องปรุงนะผมไม่มีอะไรที่น่าสุดตาครับ ไม่มีเหรอ แล้วนี่จะหนังสืออะไรเนี่ย หนังสือที่มีหัวข้อว่าการรับประทานอาหารของขุนนางนะผมอ่าน ผู้คนที่ร่ำรวยนะผมมีความสุขมาอย่างยาวนานในการกินอาหารที่มีเครื่องเงิน และมันก็จะยากต่อการทำความสะอาดนะผมแล้วก็พวกเขาจะจ้างคนรับใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งของพวกเขาครับ นอกเหนือจากนั้น พวกช้อนส้อมนะผมเป็นสีเงินเมื่อสัมผัสกับสารพิษเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปทำให้พวกเขาเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะผม ทำให้สามารถแยกแยะพิษได้ว่างั้นเจ๋งดีเว้ย ไป เอาล็อก เอา ทำอะไรดีเลยเนี่ยทีนี้ มีปริศนาซะแล้ว เฮ้ยให้กินเหรอจิบหายละใครจะไปกินในบ้า มันเป็นพิษครับแล้วกูจะไปกินทำไมวะมันแล้วให้เรากินเหรอเอา ต้องการให้กินใช่ไหมจัดไป เหมียวเซฟ กินแม่งดื้อๆอย่างเงี้ยแหละคนจริงต้องกิน อ่ะ กินแน่ใจกิน จุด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  เฮ้ย นี่มันพิษนี่นะ มีเสียงบางอย่างปลดล็อกครับ อ๋อ อ๋อ ตาย มันก็น่าจะรู้อยู่แล้วบอกว่ากินพิษก็ตายก็เรื่องธรรมชาติเดี๋ยวโถ อ้าว ดิ้งไม่กิน แล้วทำไงอ่ะ มุดครับมุดอีกรอบเผื่อจะเจออะไร ไม่เจออะไร แล้วใครจะไปกินให้เองวะไอ้บ้า แล้วจะทำยังไงเนี่ยโอ้ย อ้าว เหยียบแมงสาบ เหยียบแมงสาบตาย2ตัวแล้วเนี่ย คุยไม่ว่างเหรอ คุยอีก ไม่ว่างไม่ว่างเขาไม่ว่างเขาไม่เล่นกับเรา โหเซ็ง มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ยแถวเนี้ย โหเดินเล่นแล้วเนี่ยล็อกว่ะมันล็อกไว้ เฮ้ยหรือว่า ไหนๆมันก็เลื่อนเก้าอี้ได้ครับผมว่ามันต้องมีอย่างนี้แน่ๆเลย แบบว่า เอื้อมไปเก็บ มันมีไวน์มันมีขวดอยู่ข้างบนครับนี่เราเลื่อนเก้าอี้มา แล้วไงวะโอ้ร้อนแอร์มั่วที่เป่งเลย แล้วนี้ทำไงอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเรามี item หรือเปล่า อ๋อมีขาหมีอยู่ เอาขาหมีจุ่มได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนึกออกแล้วครับ จำได้ว่า เชฟคนนี้บอกว่าต้องการมือ เอามือให้ โอ้ขอบคุณมากนี่มันเธอกำลังต้องการอีกมือพอดีเลย อ่ะ และ ให้ฉันโชว์ดูเอง มันให้ silver key มาครับ silver key เหรอเปิดได้ปะเปล่า ขอลองหน่อยสิ use key เฮ้ยเจ๊จากสยองสยองมาก อุ้ยเป็นเรื่องจริงที่กูกรี๊ดตายไปแล้ว เหมียวกลับมา save ไปต่อครับ อย่าไปเกรงกลัวต่อสิ่งใดก็ตาม ล็อกอ้าว ตุกเปิดไปแล้วนะเอาอีกรอบ อ้าว มันล็อกอ่ะไม่ใช่ประตูนี้ประตูไหนวะ มันมีประตูอื่นนอกเหนือจากประตูนี้ด้วยเหรอวะ นี่ต้องลองดู อ้าว ล็อก มันเปิดไม่ได้ มันก็แง่งอยู่แล้วเปล่าไอ้บ้า มันคงไม่ยอมให้เปิดง่ายๆหรอก ห้องนี้ว่างเปล่าครับ หรือว่า หมี ไม่มีอ่ะผมเปิดประตูไม่ออกผมต้องไปไหนต่อเนี่ย รู้สึกว่าเกมมี puzzle นี่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยถูกอย่างมากจริงๆเปิดสิโว้ย เปิดไม่ได้อะลุง ฉันไม่ว่างรู้แล้วว่าไม่ว่างแต่เปิดไม่ออกอะ ลุงมาช่วยผมหน่อยดิ ลุงเวน เพราะเหตุใดยายเล่าเจ้าเปิดไม่ออกมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย เฮ้ยหรือว่า อ้าว ตบถ้วยครับ เอ้ยเรียกว่าตีแล้วกัน ตีถ้วยด้วยการใช้คีย์แล้วก็หรือไม่ก็จุ่มคีย์เนี่ยลงไปในซุปนะผมจุ่มเลยฮะ จุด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 อุ๊ย คีย์เปลี่ยนเป็นสีดำเมื่ออยู่ในซุปครับ มีสิ่งบางอย่างปลดล็อก เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้ ผมเห็นอะไรไม่รู้จริงๆในแคมป์ไฟ เหมียวขอ save ก่อน โอ้ยเชี่ย โอ้ย มุดแล้วเว้ยงานนี้ เอามุดไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวก่อน เก็บได้ไหม เอ้าดันไม่ได้แล้ว โอเคโอ้ย อันนี้ไม่ค่อยตกใจ เป็น jump scare เบาๆ เปิดประตูเปิดแล้วครับ เข้าได้แล้ว ชั้น2บ้าน อุ้ย ใครอะ โอ้โห ดูไม่ค่อยน่าเลยนะ มันพูดถึงเครื่องประดับตกแต่งแมว จ้า จ้าทำไมต้องประดับตกแต่งแมวด้วย ห้องแรกเลยครับ เปิดไป แมงมุมมีตาที่น่าสงสารหน่อมคือมันไม่สามารถแยกสีออกจากกันได้ ต้องช่วยจะช่วยผีเสื้อออกจากการติดของตาแมงมุมไหมช่วย ผมว่าต้องมีอะไรโผล่มาด้านหลังแน่เลย ไม่มีนะ เปิดไม่ออก ไอ้เหี้ย เฮ้ย ช่วยก็ไม่ได้ เอาไงวะ จะช่วยอ่ะ ไม่ยอมให้มันตายฟรีอย่างนี้หรอก แยกสีจากกันไม่ได้ใช่ไหมเปิดไม่ออก เดี๋ยวเขาลองอีกรอบดิ โอ้ยอยาก อาการเดิมเลย ไม่เอาก็ได้ชิ ห้องนี้ครับ อันนี้ไม่เขียนว่า The Witch House 2 ครับ เดี๋ยวค่อยอ่าน อันแรกก่อน อันนี้เป็นเขียนว่า The Witch House 1 อ่านอันแรกก่อนเลย กุญแจไม่สามารถเปิดประตูภายในบ้านของแม่มดได้ จึงมีบางอย่างเนี่ย ใช้ในการทำหน้าที่แทนกุญแจครับ อ๋อ กุญแจธรรมดานี่เปิดได้เลย ต้องใช้แบบวิธีอื่นในการเปิดมันนะผม บ้านจะเปลี่ยนรูปร่างไปตามแต่ขึ้นอยู่กับพลังของแม่มดนะผม มีอื่นอีกไหม เฮ้ย อะไรขึ้นเมื่อกี้ กระจก หรอ เมื่อกี้ผมเห็นว่าไม่ใช่เราคนเดียวนะ อันนี้เป็นหนังสือตลกครับผมอ่านหน่อยสิ เจอสมบัติแล้วก็ hunter ผมว่ามันไร้สาระมากเลย ไม่ควรอ่าน โหโคตรยาวเลย เฮ้ย เก้าอี้ขำเองซะงั้น โอ้ไอ้บ้า ไม่ได้ทำให้ตกใจเลยเลย ถ้าไม่ได้อ่านหน่อยนะ เกี่ยวอะไรอ่ะ อันนี้เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ เรื่อง หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวผมขออ่านอีกทีนึงก่อน วันที่น่าจะเป็น x x x ทับ x เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ผม ที่อยู่อาศัยถูกเผาลง แล้วก็ วันที่น่าจะเป็นวันที่ x x เนี่ย ได้พบเจอภรรยาของเขา ในสภาพตายแล้วนะผม อยู่ในซากปรักหักพังครับ ร่างกายของพวกเขาถูกพบว่ามีบาดแผลถูกแทง จึงคิดว่าน่าจะถูกฆ่าแล้วทำการเผาที่อยู่อาศัยนะผม นอกจากนี้ลูกสาวเพียงคนเดียวครับได้หายไป หลังจากที่ตำรวจดับไฟไปแล้วหนุ่ม ตำรวจพบเจอไฟสิไม่ใช่ว่าดับไฟไปแล้ว เอเลนเหรอ อะไรอ่ะผมเห็นอะไรบางอย่างครับ เหมือนเป็นเงาฮะมีบางอย่างกำลังวอล์กอยู่ตรงนี้คุย จัดเรียนหนังสือพวกนี้มันยากมากเลยอ่ะ ต้องการบางอย่างที่จะมาผูกพวกมันไว้ด้วยกันนะครับ จะรู้ไหมเนี่ยว่าจะคืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เสียวว่ะกลัวเดินไปเดินมาอุ๊ยอันนี้ล็อกครับ มีบางอย่างเขียนอยู่ที่ประตูครับผมเป็นแท็กเล็กๆ Save the Butterfly ช่วยเจ้าผีเสื้อครับ อันนี้มีผีเสื้อเป็นโมเดลอยู่ในเคส take เคสมันแข็งมากเปิดไม่ออกอุ๊ย มีรอยร้าวที่กระจก เป็นรูปภาพของแมวนะผม อันนี้เจอ เป็นเศษกระดาษครับ อ่านว่า เชือกอยู่ในลังไม้ ไม่มีอะไรฮะ เชือกอยู่ในลังไม้เหรอ ลังไม้ไหนวะ ถ้าลังไม้นี่ผมว่าในห้อง ของเนี่ยน่าจะมีเชือกอยู่ครับ อันนี้ไม่มีอะไร ต้องอันไหนสักอันหนึ่งอะผมว่า อันไหนนะ เฮ้ยในนี้มีเชือกอยู่ในไม้ครับ หยิบครับได้เชือกแล้ว อ่ะ เก็บ butterfly มาแล้วผมว่าน่าจะเชือกแทนได้ อ้าวชิบหายแล้วไม่ได้ด้วย อ้าว แล้วกูเหลืออะไรเนี่ยกูก็ตายดิเวน เปิดไม่ออกครับ เรียบร้อยโดนแดก แล้วจะรู้ไหมว่ามันจะเชือกทำอะไรแล้วไอ้เบอร์ หรือว่าเอาเชือกไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาผีเสื้อทีหลังเอาเชือกก่อนอ่ะ ปริศนาเกมนี้แม่งยาก เกม RPG อ่ะยากทุกเกมอ่ะอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เชือก เขาบอกว่าไอคนที่หายตัวอยู่เนี้ยเขาบอกว่าต้องการอะไรสักอย่างมาผูกหนังสือเขาด้วยกันนี่ครับ ไม่คุยเอานี่ไปเลยเอาเชือกไป ให้ฉันจริงๆเหรอเนี่ยให้ขอบคุณนะ เอานี่ไปสิ หนังสือครับผม The Book of Death ครับ ไม่อ่านมันจะดีกว่ามั้ง น่าจะจริงนะ หนังสือแห่งความตายครับเฮ้ย เดินได้เฉยเลยทีนี้ไหนลองอ่านหน่อยสิ Book of Death อ่านนะอ่าน ขยี้ตาอุ๊ย เลือดออกตา ตายหอง เหลืออะไรอ่ะตายดิ แอะ <laughs> เกมนี้มันจะตายก็ตายง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคฮะ The Book of Death ได้มาแล้วยังไงต่อ แกะไม่ได้ ทำอะไรได้มั่งวะ มีหนังสือขาดหายไปอยู่อ้าวนี่ไง The Book of Death แน่นอน ไม่ได้จะใส่ ใส่เข้าไปครับกลึบ หามีเสียงกระจกแตกครับผม เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย โอ้ย กูเกลียดมึง กูจะรู้ไหมล่ะโว้ยมาวิ่งอีกรอบเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ โอ้ยเอาใส่ ไม่อ่านพุทธ มีเสียงบางอย่างอยู่ข้างในครับทำอะไรสักอย่างเลยวะ มีอะไรทำได้บ้างวะเนี่ย โอ้ยจะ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 บึดจะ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 บึดอ้าวู้ รอด อ่ะเซฟแล้ว มึงทำอะไรมึงว่ามา ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนโอ้นูบนูบนูบโอ้ยเจ๊ โอ้ย มึงหยุดทำนี้สักทีเถอะ อุ้ยได้แล้วครับหยิบได้แล้ว เป็นผีเสื้อสีฟ้า แล้วก็เขาบอกว่า แมงมุมเนี่ยมีสีตาที่แย่มากนะอุ้ยกลับแล้วเหรอ มีสีตาที่แย่มากทำให้มันไม่ใช่สีตาแย่มากมีตาที่แย่มากมันจึงไม่สามารถแยกแยะสีได้นะผม เอาสีอันนี้มา เอาผีเสื้อจริงๆมาแล้วก็เอาผีเสื้อโมเดลใส่ไปแทนครับ แปะ โอ้ยจะ มีรูเปิดมาข้างล่างครับผม เฮ้ผีเสื้อบินออกจากมือไปนะผมบินไปทางกำแพง มีเสียงบางอย่างปลดล็อก เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร ไม่รู้เสียงอะไรอะ ประตูเปิดแล้วไปแล้วมาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว อ้าว อันนี้เป็นอะไรอะกระสอบเหรอหรืออะไร โหเหมียวโย่ เลิกพักโอเคคุณได้ติดตามผมนายเป็นสายเกมชื่อว่า The Witch's House ผมมาเจอใหม่ครับบ๊ายบายครับไม่ได้ละ ตอนแรกก็โอเคนะหลังๆนี่เริ่มไม่ไหวละแล้วเจอใหม่ครับบ๊ายบาย ถ้าชอบเกม The Witch's House หรือบ้านแม่มดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part ต่อๆไปครับบ๊ายบาย